เมื่อพูดถึงยอดวิวเนี่ยหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องมียอดวิวเยอะๆสิฉันถึงจะมีกิจการที่เติบโตมากขึ้นจริงๆอ่ะยอดวิวไม่สำคัญเท่ายอดขายนะฮะถึงแม้ว่าเราจะมียอดวิวมากแต่ถ้าเกิดยอดขายของเรามันไม่ขยับขึ้นยอดวิวไม่สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องของยอดวิวมันก็เป็นตัวสถิติการันตีอะไรบางอย่างนั่นก็คือพอเรามียอดวิวเยอะๆแสดงว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรากำลังสื่อสารเนี่ยมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายมันมีคนดูมันมีคนฟังพอมีคนดูคนฟังเยอะๆเนี่ยแสดงว่าโอกาสที่เราจะเข้าถึงผู้คนเนี่ยมันก็มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยยอดวิวเราเยอะนะแต่ยอดขายเราต่ำนั่นหมายความว่าเราต้องพลาดอะไรบางอย่างแน่นอนในคลิปวิดีโอยกตัวอย่างเช่นโอเคทำคลิปวิดีโอดีแล้วตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วแต่เราอาจจะไม่ได้มีเรื่องของ call to action ก็คือพอฟังคลิปวิดีโอจบถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้สินค้าให้ติดต่อไปทางไหนเราอาจจะไม่ได้พูดตรงนี้หรือเราอาจจะไม่ได้เน้นในการขายอาจจะเล่าเรื่องอย่างเดียวถ้าเราออกมาเล่าเรื่องเดียวเราจะกลายเป็นนักเล่านิทานไม่ใช่นักขายยอดวิวมันก็เลยสูงแต่ยอดขายมันก็เลยต่ำแต่บางคนนะเชื่อไหมฮะยอดวิวเนี่ยต่ำต่ำต่ำมากๆเลยนะแต่ยอดขายนี่อย่างสูงเลยมันก็มีเหมือนกันคือส่วนมากแล้วก็มักจะเกิดกับคนที่เขาทำคลิปวิดีโอที่ตรงกลุ่มเป้าหมายเลยคือมีเฉพาะเจาะจงกับกลุ่มนั้นเลยแล้วก็ใช้วิธีการคือพูดปิดการขายในคลิปวิดีโอนั้นได้มันก็จะทำให้ยอดขายของเขาเนี่ยสูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นยอดวิวกับยอดขายมันคนละเรื่องกันเราอยากจะได้ยอดไหนล่ะถ้าเกิดเป็นนักขายเราต้องโฟกัสที่ยอดขายใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็อาจจะดูที่ยอดวิวลองดูว่า2อันเนี่ยมัน balance กันไหมทำไม balance กันเราต้องดูว่าเราพลาดตรงไหนช่องทางในการติดต่อเรามันยากหรือเปล่าหรือเราเล่าอย่างเดียวแต่ไม่ได้ขายไม่ได้พูดขายไม่ได้ call to action หรือเปล่าก็ต้องไปกลับไปดูคลิปวิดีโอของเราที่เราทำเอาไว้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราอยากจะได้ยอดวิวเยอะๆให้เราหาคอนเทนต์จากคำถามของคนที่มาคอมเมนต์ถามนี่แหละอันนั้นนะคือปัญหาของเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเอาปัญหาของเขาเนี่ยเอามาทำเป็นคอนเทนต์เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอมันก็ส่งเสริมทำให้ผู้คนหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเข้ามาดูเรามากขึ้นเมื่อคนเข้ามาดูเรามากขึ้นเราก็จะมีโอกาสปิดการขายหรือโอกาสที่จะนำไปสู่การปิดการขายได้มากขึ้นกว่าเดิมยอดวิวสำคัญแต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั่นคือยอดขายครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือจะเข้ามาดูไอเดียของผมในแฟนเพจของผมก็ได้นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ